อ่าครับผมวันนี้ก็วันดีปีใหม่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านปีเกียรตินะครับผมรัตนฟิชชิ่งนะครับเนี่ยครับเจ้าของร้านครับผมอ่าครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมปีใหม่ครับวันนี้นะครับผมผมก็ก็ปีเกียรตินะครับก็รวมกันนะครับก็โดยเจ้าของร้านเป็นผู้สนับสนุนนะครับโดยแจกของรางวัลนะครับผมนะครับของรางวัลก็มีเป็นครีม นะครับผมเป็นครีมครีมตัวนี้นึงตัวนี้ก็คือให้ เอฟ ซี นะครับตั้งแต่ช่องก็คือ เอฟ ซี ที่ว่าจับฉลากได้คนแรกนะครับซึ่งถัดมาก็เป็น เอฟ ซี คนที่จับฉลากได้ในห้ารางวัลนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ผมก็ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนึงครับวันที่หนึ่งวันที่สองวันนี้วันที่สามนะครับวันนี้พอวันที่หนึ่งวันที่สองเราไม่ว่างกันนะครับปีเกตก็ปิดร้านนะครับวันนี้ อ่าปิดร้านวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับซึ่งวันนี้วันที่สามเปิดร้านวันนี้นะ อ่าครับผม นี่ก็ชุกคุกนะครับไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดคอนเทนต์อะไรเลยครับก็ว่ามาร้านปีเกตตั้งมาดูของตั้งผมนึกได้ว่าวันนี้ก็ปีใหม่ครับว่าแจก เอฟ ซี นะครับแล้วก็ ข้อการสนับสนุนจากปีเกียรตินะครับผมปีเกียรติก็ให้ของรางวัลนะครับก็มีเป็นครีมนะครับผมเผื่อที่จะแจกให้ครับคนที่ว่า ตกปลานะครับ โอเค กิจกรรมนี้ก็เพราะว่าเนี่ยได้การสนับสนุนจากปีเกียรติด้วยนะครับผมนะครับเจ้าของร้านนะครับรัตนฟิชชิ่งช็อปนะครับจังหวัดพังงานะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะคอยขึ้นชื่อร้านไปที่นะครับในอ่าวิดีโอนะครับผมแต่ตอนนี้ผมมาดูของก่อนนะครับของม้านะครับผมของเยอะมากครับผม แล้วก็เจ้าของร้านก็ปรึกษาได้นะครับไม่ว่าเป็นเกี่ยวกับคันรกหรือว่าเป็นเกี่ยวกับไส้หรือว่าเป็นงานตกน้ำจืดน้ำเค็มนะครับท่านให้คำแนะนำได้หมดเลยครับผมนะครับปีเกียรตินะครับปีเกียรติ แล้วก็ มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ อ่าเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ผมก็ได้รายชื่อมาแล้วนะครับผมนะครับรายชื่อมาแล้วนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งนี่ก็คือว่าเป็นจำนวนครั้งที่ว่าเขาพิมพ์คำว่า เอฟ ซี ทนพิพัฒน์หรือว่า เอฟ ซี ทนหรือว่า เอฟ ซี ผม เอฟ ซี มาจากที่ไหนเนี่ยจากบางเตยได้ปะนี้ครับคนนี้นะครับเขาพิมพ์ เอฟ ซี มาจำนวนครั้งก็หลายครั้งอยู่นะครับของคนนี้ครับซึ่งผมให้ก็เป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี คนนี้นะ ถือว่าดูก็ดีทุกคลิปเลยนะครับผมนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า เอฟ ซี นะครับถึงของสำหรับของอื่นที่ไม่ได้พิมพ์คำว่า เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับผมนะครับผมก็กติกาผมก็คือเอ่อให้พิมพ์คำว่า เอฟ ซี นะครับผมผมก็ได้ให้เป็นเอ่อก็จะเป็นสินน้ำใจนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นครีมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยคนนี้นี่จะไม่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 รวมในกลุ่มนี้นะครับนะครับคนนี้จะได้เป็นครีมตัวนี้ไปนะครับผม นะครับ อ่าเป็นครีมตัวนี้นะ คือไม่ต้องมาเรนเดมไม่ต้องยิบฉลากไม่ต้องอะไรเลยนะครับผมคนนี้จะได้ไปนะครับผมอ่านะครับ แล้วคนถัดไปนะครับคนถัดไปก็อย่างเช่นตั้งแต่คนนี้นะครับผมตั้งแต่คนกิติภพยาวมาเรื่อยๆจนถึงฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็มี นี่ก็พิมพ์คำว่า เอฟ ซี เหมือนกันนะครับแต่จำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งหรือสองครั้งเนี่ยนะครับเมื่อคุณนนท์นี่ก็สองครั้งนะครับอ่าหนึ่งถึงหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยตัวนี้ผมจะเหมารวมนะครับผมผมจะสุ่มครั้งแรกนะครับผม สุ่มครั้งแรกก็จะได้เป็น ครีมตัวนี้ไปนะครับผมนะครับ ครีมตัวนี้อ่าครั้งแรกนะ แล้วก็ครั้งถัดมานะครับ ครั้งถัดมา ก็คือว่าสุ่ม อีกห้าครั้งนะครับท่านผู้ชมอีกห้าครั้งก็จะได้เป็นครีมชุดนี้ไปนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับครั้งที่สี่แล้วครั้งที่ห้าอ่าจะได้เป็นครีมชุดนี้ไปนะครับเป็นครีมสแตนเลสนะครับไว้ตัดนู่นนี่นั่นได้นะครับผมสำหรับนักตกปลาน่าจะรู้กันนะครับอ่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจัดรายชื่อเดี๋ยวผมมาสุ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมอ่าเดี๋ยวเราชมนะครับ อ่าครับผมท่านผู้ชมนี่เราจะเริ่มสุ่มกันแล้วนะครับผมนะครับ สุ่มครั้งที่หนึ่งนะครับนี่เราก็มีพยานแล้วนะ เราไม่ใช่ว่าทำส่วนตัวนะครับผมนี่ก็มีพยานนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มว่าใครจะได้นะครับรายชื่ออยู่ตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคมาครับ เอ่อตัวนี้นี่คือไม่ต้องสุ่มนะครับผมจะให้คนที่ว่า พิมพ์คำว่า เอฟ ซี เยอะที่สุดนะครับนี่ไม่ต้องสุ่มนะเป็นกรณีพิเศษครับผมอ่านะครับผมขึ้นรายชื่อไว้แล้วนะ ครับ อ่าแล้วก็มาสุ่มครั้งแรกกันนะครับท่านผู้ชมมาสุ่มครั้งแรกกันนะครับจะได้เป็น ชุดนี้นะครับสุ่มครั้งแรกนะ เป็นเอ่อเป็นครีมพิเศษนะครับผมสุ่มครั้งแรกนะครับมาดูกันครับ นี่ผมมีพยานนะครับ เริ่มเลยนะครับ ว่าใครจะได้นะครับผมครีมตัวนี้นะหนึ่งสองสามครับผม อ่า คุณเอ่ออธิวัฒน์ ธินารัตน์สามนะครับนะครับ คนนี้จะได้ไปนะครับผมเป็นครีมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นครีมตัวนี้นะ อ่านะครับคนนี้ได้ไปนะครับผมโอเค แล้วก็ผมเอาออกเลยนะครับ แล้วก็มาซุ่ม อีกห้าครั้งนะครับท่านผู้ชม ว่าใครจะได้ครีมครีมชุดเล็กชุดนี้นะ อ่าครีมชุดเล็กอันที่หนึ่งก็มีเป็นคุณวรวิทย์นะครับผมอ่าผมบอกเลยนะครับ อ่า แล้วก็ครีมชุดเล็กชุดที่ตัวที่สอง อ่าครับผมคุณต๋องอภิศักดิ์นะครับคุณต๋องอภิศักดิ์ได้ไปนะครับผมเป็นครีมชุดเล็กอันที่สองนะครับ แล้วเป็นครีมชุดเล็กอันที่สาม อ่าครับผมเป็นคน รีภูเก็ตนะครับอ่ารีภูเก็ตได้ไปนะครับผมอันที่สามนะครับ อ่าเราบอกเลยนะครับแล้วก็อันที่สี่ครับผม เป็นคุณอันว่านะครับผมอันว่านะครับอ่าอันที่สี่นะอ่าทีนี้เป็นเรื่องอันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมอันสุดท้ายของครีมแล้วนะครับใครจะได้ไปมาดูกันครับ เป็นคุณรั่นนะครับผมอ่าคนสุดท้ายเป็นคุณรั่นนะครับที่จะได้คิม ตัวสุดท้ายไปนะครับโอเคครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมมีพยานนะพอซุ่มทั้งหมดก็ทุกอย่างก็จัดมาตั้งแต่วันเที่ยงวันนี้ก็ จนถึงป่านนี้แล้วนะครับซึ่งใน วันโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทาง เอฟ ซี ทุกคนไม่ว่าจะพิมพ์คำว่า เอฟ ซี หรือว่าไม่ได้พิมพ์หรือว่าติดตามมานานแล้วหรือว่าติดตามทุกคลิปทุกอย่างขอบคุณมากๆนะครับผมนะครับแล้วก็ขอ ขอบคุณไปทาง ร้านรัตนฟิชชิ่งนะครับซึ่งท่านก็เป็นสปอนเซอร์ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับต้อนรับปีใหม่ครับผมปีสองพันยี่สิบห้านะครับผมนะ ซึ่งก็ คนที่ไม่ได้ซุ่มรายชื่อหรือว่าคนที่เราติดตามมาโดยตลอดไม่ต้องเสียใจนะครับผมครับเดี๋ยวกิจกรรมครั้งหน้าเดี๋ยววันเกิดผมเดี๋ยวผมมีให้นะครับแต่ว่าจะอะไรยังไงผมจะไม่ขอบอกนะครับเพราะมันเป็นก็อย่าว่าเป็น เก็บเอาไว้ก่อนนะครับผมแต่มีแน่นอนนะครับเดือนตุลาเจอกันครับผมขอบคุณมากครับ ครับในกล้องส่วนรางวัลทุกชิ้นนี้นะครับก็สนับสนุนด้วยนะครับปีเกียรตินะครับผมรัตนฟิชชิ่งช็อปนะครับผมจาก บ้านโกนกนะครับผมตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอไทเมืองจังหวัดพังงานะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับผมใจดีมากนะครับท่านให้การสนับสนุนอย่างดีโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นของรางวัลนี้ด้วยนะครับผมท่านก็มีส่วนร่วมเลยนะครับครับท่านให้มาเยอะมากนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ผมก็ขอ ขอบคุณพี่เกียรตินะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับผมแล้วก็ใครที่อาจจะมีแบบมาจะไปกิจกรรมตกปลาได้ก็มาแวะที่ร้านรัตนฟิชชิ่งช็อปได้นะครับผมนะครับท่านใจดีมากนะครับผมโอเค นะครับพี่เกียรติจะฝากอะไรถึงแฟนๆ เอฟ ซี หรือว่า จงไหมครับ
ครับก็เอ่อ สวยๆครับสนับสนุนนะครับของรางวัลแล้วก็ขอให้มีความสุขในการตกปลานะครับผม
อ่าครับผมครับขอบคุณมากครับผมอ่า
When I close my eyes, it's you there in my mind. When I close my eyes, if all it is is eight letters, why is it so hard to say? If all it is is eight letters, why am I in my own way? Why do I pull you close and then ask you for space? If all it is is eight letters, why is it so hard to say? If all it is is eight When I close my eyes, it's you there in my mind. When I close my eyes, if all it is is eight letters, why is it so hard to say? If all it is is eight letters.
When I close my eyes, it's you there in my mind. When I close my eyes, if all it is is eight letters, why is it so hard to say? If all it is is eight letters, why am I in my own way?